ค่ะ สวัสดีค่ะ แดดกำลังมาเลย วันนี้ Morning Coffee สายไปนิดนึง วันนี้วันเสาร์ตื่นสาย อันที่เอามาเรียงเรียงกันอยู่นี่เป็นกาแฟนะ มั้ง เนี่ย เกิดจากแบบช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ แล้วก็เจอ มันน่ารักดี ตอนแรกนึกว่าของเล่น แล้ว เอ๊ะ เอามาลอง เอามาลองชิมดูซิ แล้วมันก็มีหลายแบบมากเลย หลายยี่ห้อด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้มันเป็นแบบผงนะ ไม่ได้มาเข้าเครื่อง ไม่ได้มา ไม่ได้มาเข้าเครื่องคล้ายๆเครื่องแรงดันนะ อืม เนี่ย อันนี้มีหลายอันดูน่ารักอะ ตะมุตะมิ กดไปกดมาได้มาเท่านี้เลย กดเลือก เพราะว่า เอ๊ะ เอามาเก็บสะสมได้นะ ไอ้ตัว ตัวแพ็กเกจมันน่ะ น่ารักอะ วันนี้ว่าจะลองอันไหนดีนะ อืม ว่าจะลองอันนี้คลาสสิกดีกว่า อันนี้มีหลายอันนะ หลายยี่ห้อ ไม่กล้าอ่าน กลัวอ่านผิด อันนี้เป็นคลาสสิก เดี๋ยวลองอันนี้ เพราะว่ามันน่าจะพอเทียบได้กับ อืม ที่เรากินอยู่ อันนี้เป็นแบบ decaf อ่า อันนี้เรากินอยู่ น่าจะพอเทียบได้กับที่ที่กินอยู่ แล้ววันนี้กล้องดี โฟกัสเองได้ ไม่ต้องแตะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กัน illy เฮ้ระหว่างรอน้ำเดือดเนาะ ตัวนี้ซื้อมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์สีส้มเนาะ แล้วก็อันละประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทอ่ะ อืม นี่ก็จะทยอยชิมให้หมดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ชิมแนว ไม่ใช่ดริปอะค่ะ แนวแบบตะมุตะมิ ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง สังเกตเห็นว่าด้านหลังเป็นของแพ็กเกจอะค่ะ อย่างตัวเนี้ย อืม ไม่รู้นะ จริงๆไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะ แต่ว่าเห็นแล้วอยากลองกินแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่รู้ product จริงๆของเขาหรือเปล่า ข้างหลังเป็นภาษาอาจจะจีน เนี่ย น่ารักอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ของกินนะ ซื้อมาโชว์ยังแบบ เออ ซื้อมาโชว์ยังน่ารักเลย อันเนี้ยใหญ่ นี่ก็เก้าเชคเลยเนาะ อืม เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือตอนนี้ไม่ใช่แข่งกับรสชาติอย่างเดียวแล้วอะเนาะ แข่งกันเรื่องการพรีเซนต์ อ่า รูปแบบต่างๆอะเนาะ ให้เกิดความ อ่า อยากได้ อยากลอง เพราะว่าตัว Product ตอนนี้คือ ใคร ใครก็พัฒนาได้อะนะ ตัว ตัวสายพันธุ์กาแฟที่มีความแตกต่างกัน แต่มันจะพรีเซนต์ยังไงให้คนสนใจ อยากซื้อ อ่ะ น้ำเดือดนะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมกันเลย ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวบัง แดดมาแล้ว เปิดแป๊บนึง ปุ นี่ มันมีฟอยล์อีกทีนึงอ่ะ เนี่ยนะ มันมีฟอยล์อีกทีนึง ภาษาจีนเหมือนกันเด้อ อ่า เนาะ เราจะดึงตัวนี้ออก แบบ เห็นไปพร้อมกันเลย ครั้งแรกเหมือนกัน อ๋อ มันจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปแบบนี้เด้อ อ่า ชัดไหม อืม เนี่ย ให้แดดส่องเข้าไป คล้ายๆกับที่เป็นพวกกาแฟสำเร็จรูปอะเนาะ อืม แต่ว่ามาสร้างมูลค่าให้เป็นผลิตภัณฑ์เหมือน น่ารักน่ารักย่อส่วน อืม โอเค มาลองเลย ที่เลยหมดเลย จะลองแบบกาแฟดำก่อนเนาะ อืม แค่นี้ หอมอ่ะ เอาความเข้มประมาณแค่นี้เนาะ ตึ้ง กล่องให้เห็นน่ารักเชียว ชิมเลยจ้า ร้อนอยู่เลยร้อนอยู่นิดนึง อืม มันคือกาแฟ อืม โอเค ไม่ได้ใส่ ดีนะไม่ใส่น้ำเยอะ อืม โอเคค่ะ อร่อย ไม่เข้มนะ อันนี้ไม่เข้ม กลางๆ โอเค เนี่ย สี สีประมาณนี้นะ ก็เข้มใช้ได้อยู่นะ อืม แต่วันนี้อยากกินเย็น แล้วก็ใส่นมด้วย อึบ ถือว่าผ่าน คือเป็นกาแฟที่ที่มีรสชาติกาแฟที่ดี เข้มข้นนะไม่ออกเปรี้ยว แล้วก็ วันนี้อยากกินเย็นๆสักสี่อัน แล้วก็แต่ถ้าจะซื้อไหมอีกรอบนึง ก็ไม่ซื้อ นะคะ ก็เข้าใจว่า product ข้างในเป็นไรละ แล้วก็ไปซื้อกระป๋องใหญ่ก็ได้ คุ้มกว่า อ่ะ ใส่นมด้วย อ่ะ วันนี้อยากกิน เยอะหลายแบบ ใส่เข้าไป ยังไงคะ อ่า เรากินไม่ใส่น้ำตาลนะ กินแบบนี้เลย สีกาแฟยังโอเคอยู่เลยเนาะ พอใส่นมเข้าไปก็ยังโอเคอยู่ อ่ะ นี่ นี่ก็ยังสวยงามอยู่ เห็นไหม แดดมาจะมุมไหนดีเนาะ เนี่ยก็ยังสีกาแฟสวยงามอยู่นะ เห็นเป็นริ้วนมเลย โอเคค่ะ Morning Coffee กันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ คลิปหน้าว่าจะกินอะไรต่อดี